สวัสดีครับ พบกับผมสุดเขียด Sapae Sapa Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมากางเต็นท์กันเช่นเคยนะครับ เอ่อวันนี้มากางกันที่หาดสามพระยานะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็วันนี้ผมเดินทางออกมาจากจังหวัดชุมพรนะ ก็มุ่งหน้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผ่านหาดหลายๆหาดนะฮะ จุดกางเต็นท์หลายๆจุดนะครับ จนสุดท้ายก็ ตกลงปลงใจว่าจะมากางที่หาดสามพระยานะครับ ก็เป็นหาดหาดหนึ่งนะที่ผม research ข้อมูลมาตั้งนานแล้วล่ะว่า จะต้องมากางสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วยว่า เอ่อเวลาทำงานของผมเนี่ยนะครับ มันไม่ลงตัวกับ สถานที่กางเต็นท์ที่นี่นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้กางที่นี่สักทีนะครับ จนมารอบนี้นะฮะ ผมก็ประจวบเหมาะนะฮะ ผมก็เลยได้มากางที่นี่นะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวที่หัวหินนะครับ แล้วก็จะเดินทางมาที่หาดสามพระยาก็ใช้เวลา เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณห้าสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะ ก็จะเป็นทางที่ผ่านหมู่บ้านนะ ยังไงก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสมนิดนึงแล้วกันนะครับ มันอาจจะเป็นคนละเส้นทางที่ผมเข้ามาเนาะ เพราะว่าผมมาจากทางชุมพรนะครับ พอเราขับรถเข้ามาเรื่อยๆก็จะสะดุดตากับภูเขา หินปูนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ที่เนี่ยเป็นที่ที่ผมเห็นภูเขาหินปูนเยอะมากเลย นะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ แต่ว่าอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะ เพราะผมมาค่ำมากเลยนะฮะ ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆจน เห็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เอ่อ เขาสามร้อยยอดนะครับ นึกว่าที่กางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะฮะ จริงๆไม่ใช่นะ เออ ก็ต้องขับมาอีกนิดนึงนะครับ ยังไงก็ขับรถผ่านแถวนี้ก็ระวังลิงนิดนึงนะ เพราะว่า เอ่อ บางจุดนะครับ จะมีลิง มา นั่งข้างถนนด้วยฮะ ยังไงก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ ขับรถมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นป้ายบอกว่าให้เราเลี้ยวขวาเข้าหาดสามพระยานะครับ ผมเดินทางมาถึงที่นี่ประมาณทุ่มหนึ่งนะ ก็เจ้าหน้าที่ยังคง เอ่อ ให้บริการอยู่นะครับ ผมมาถึงประมาณทุ่มหนึ่งก็เท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนะครับ ก็บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ เอ่อ อยู่ที่ร้านสวัสดิการเนี่ยถึงประมาณสี่ทุ่ม นะครับ ส่วนครัวของร้านสวัสดิการเนี่ยปิดตอนสองทุ่มนะครับ ใครที่จะทานอาหารก็ก่อนสองทุ่มเนี่ยมาทานได้เลยนะ แต่ว่า เอ่อ หลังจากสองทุ่มแล้วเนี่ยครัวปิด แต่ครัวปิดเนี่ยร้าน เอ่อ ขายของเนี่ยยังเปิดอยู่นะ แบบเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดถึงสี่ทุ่มนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนั่งอยู่ตรงจุดนั้นจนถึงสี่ทุ่มเลยนะฮะ พอมาถึงผมก็เลือกหาสถานที่กางเต็นท์นะครับ อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มืดมากนะ ในกล้องอาจจะดูมืดนิดนึงนะครับ สำหรับการเลือกกางเต็นท์ของผมก็จะพยายาม ห่างจาก เอ่อ ท่านอื่นๆนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่อยากจะรบกวนคนอื่นมากนะฮะ เอ่อ บางท่านก็ ไปกางเต็นท์แล้วก็มีปัญหาว่า เออ คนมากางทีหลังก็ อื้อหือ สมอแทบจะ ชนกันอยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็ เอ่อ รักษา เอ่อ ความเป็นส่วนตัวให้ท่านอื่นๆนิดนึงเนาะนะครับ เว้นระยะกันสักนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของโควิดด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ค่อนข้างมืดนะครับที่นี่นะ ผมมาถึงประมาณหกโมงครึ่งได้นะครับ ก็ มีไฟนะ เขาบอกว่าจะปิดไฟตอนประมาณ สี่ทุ่มนะฮะ ไฟอย่างเงี้ยนะ ไฟตรงเนี้ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกางตรงไหนดีนะ แต่ว่า มองแล้วตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่รบกวนชาวบ้าน ไม่ได้ใกล้ใครมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ทะเลนะฮะ ก็วันนี้คงกางแบบง่ายๆไปก่อนนะ คงไม่ได้กางแบบ เต็มสตรีมนะฮะ เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันดีกว่า สำหรับใครที่มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ สิ่งหนึ่งที่พึงระวังมากๆเลยนะฮะ ก็คือ ยุงนะครับ ยุงที่นี่ดุมากนะฮะ เป็นที่ที่ผมรู้สึกว่า ดุมากที่สุดที่เคยเจอเลยนะ ทีแรกเนี่ยผมให้ปราณบุรีนะ ที่ ดุที่สุดนะครับ เพราะว่าเคยมากางครั้งแรกใน อี พี ก่อนๆโน้นนะฮะ คือ ยุงที่ปราณบุรีนี่แบบ อื้อหือ กัดเก่งนะ แล้วก็ที่วนกรก็โอ้โหล่าสุดก็ตัวเบ้อเร่อเชียวนะ แต่ว่าที่เนี่ยฮะ ยุงตัวไม่ใหญ่แต่กัดแบบ แขนผมทั้งแขนเนี่ย ตุ่มแบบ อื้อหือ เกาจนแบบ ถลอกปอกเปิกหมดเลยนะฮะ ยังไงใครมาที่นี่ก็ ระวังกันนิดนึงนะครับ เรื่องยุงนะ บางทีธูปเทิบอะไรก็เอาไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับ ถึงขั้นที่ว่ามีคน inbox มาถามเลยนะฮะวันนั้นว่า น้องเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> พี่ พี่เคยมากับแฟนแล้วแบบโอ้โห ไม่เหลือเลยนะ คือแบบ เออ แบบต้องเก็บเต็นท์กลับอะฮะ อารมณ์อย่างนั้นเลยนะ แบบยุงที่นี่แบบถือว่าขึ้นชื่อเลยนะครับที่เนี่ย จากนั่งพักเหนื่อยเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ พา คุณผู้ชมมาดูห้องน้ำนะครับ ที่นี่ก็ แบ่งเป็นหญิงชายนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ มีโถปัสสาวะนะครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ สองห้องนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ตักอาบนะฮะ ไม่แน่ใจฝักบัวพังไว้หรือยังไง นะครับ แล้วก็มีห้อง สุขานี่เป็นชักโครกหมดเลยนะครับ สามห้องนะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นสองห้องนะครับ แล้วก็ สุขาอยู่สามห้องนะครับ แล้วก็มีโถฉี่ข้างนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ก็หลังจากออกจากห้องน้ำมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ปิดไฟมืดซิ่วแล้วนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหลังจากเจ้าหน้าที่ปิดไฟหลังสี่ทุ่มนะฮะ บรรยากาศจะประมาณนี้นะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ก็ตอนกลางคืนไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะ อุณหภูมิก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ไม่ร้อนนะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศานะ ตามภาษาชายทะเลนะครับ ก็ไม่ได้เย็นนะ ไม่ได้เย็นหรือร้อนมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีลมพัดตลอดทั้งคืนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ สำหรับหาดสามพระยาที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็น สถานที่ที่น่ากางเต็นท์อีกที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามีปัญหาอยู่เรื่องนึงนะ ที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมนะครับ ก็คือเรื่องยุงนะ ถ้าใครจะมากางที่นี่ยังไงก็ระวังเรื่องของยุงให้เยอะหน่อยละกันนะครับ ส่วนตอนเช้าๆผมก็มานั่งที่ร้าน สวัสดิการนะครับ ก็เจอ ค่างแว่นนะครับ สำหรับที่นี่เขามีค่างด้วยนะ เออ น่ารักจังเลยนะครับ สำหรับค่างแว่นที่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าจะมารบกวนกับ เอ่อ ข้าวของนะฮะ ค่างไม่ได้ซนเหมือนลิงนะ เท่าที่สังเกตนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะน้อง เออ ไม่ต้องห่วงของนะ เก็บให้ไม่ชิดก็พอนะครับ ไม่มีการรื้อแน่นอนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ยังติดตามรับชมกันถึงตอนนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอไกด์ให้กับท่านที่ยังลังเลนะว่าจะไปแคมป์ที่ไหนยังไงและจะเจอ เอ่อ ปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง นะครับ ห้องน้ำพร้อมไหม บรรยากาศโอเคไหม สิ่งไหนที่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับผม